บ้านทุกท่าน
พี่น้อง
แหล่งใหม่บ่เบิกทรัพย์
ลับมีที่มาได้บาทนี่
คนเก่าหรือคนใหม่นี่
คนใหม่แหม
เออ
เจ้ทางกรุงเทพโทรมา
เออ
บ่ดูเบิกทรัพย์นานแล้วว่าซั่นงวดได้ก็หลุดวงในก็ได้บ่เข้าจักเที่ยเพิ่นว่าเข้าเที่ยเดียวหนึงเพิ่นว่า
เออ
งวดนี้เจ๊ให้ลับมีที่มามันเป็นเลขลับเพิ่นว่ามีที่มา
รับอีกแล้วเหรอ
โอ้เพิ่นว่าอย่าปากแห้งล่างอย่างเดียวซะนี่บ่ต้องซื้อบนล่างอย่างเดียวกลับพร้อมเพิ่นว่า
เอาเอา เอฟ ซีงวดนี้ดูก่อนก็ได้เนาะ
มีบ่หลายหาง มีหน่อยๆหางก็สิว่าจั่งซั้นน่ะ
อืม
เอ๊ะเอามาฝาก เอฟ ซี ก็นะเบิกทรัพย์ก็ลงคลิปไปเที่ยหนึงแล้วล่ะแต่ว่าก็อยากให้ลงทางช่องอีกเพราะว่า
อันนี้งวดแรกใช่ไหม
งวดแรกเพิ่นว่าบ่เคยหลุดจักเที่ย
ไม่เคยหลุด
เข้าทุกงวดทุกงวดแม่ได้ทุกงวดแม่เห็นแล้วแม่สงสารเพิ่นว่ามาฟังเสียงเพิ่นติล่ะเอากดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะ
งวด งวดนี้ดูก่อนก็ได้นะ เอฟ ซี นะ
หกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกสามฉันได้และงวดก่อนเขาก็ให้และงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะจะเอาไหม
โอ้เอาค่ะ
อ่าแล้วก็ยังไงก็ไม่ฉันไม่ต้องบอกนามนะชื่อฉันไม่ต้องเอ่ยนะ
จ้า จ้าได้ค่ะ
และ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี นะ
จ้า
มีอะไรดีๆฉันจะได้บอกนะ
จ้า
เพิ่นว่าอย่าปากอย่าปากเพิ่นว่า
แล้วก็เธอซื้อนะไม่ต้องไปเชื่อคนนั้นคนนี้มากเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ข้างในภายในก็ไม่ใช่ว่ามันแน่นอนนะฉันฟังของเธอมาหลายครั้งแล้วเสียเงินเยอะ
ค่ะ อื
<laughs>
มของของเจ๊เรียกมาจากไหนคะ
ฉันอยาก มีฉัน มีที่มามีที่มาไม่ต้องพูด
มีที่มาแรงใหม่
ที่มา มีที่มาจากกรุงเทพ
โอ้ โอ้
ค่ะ
โอ้
งวดนี้เขาให้ตัวไหนคะ
จ้านะอ่ะจดสิเอากระดาษปากกาจดสิแล้วก็ฉันซื้อแล้วนะ
อืมเข้าทุกงวดเหรอคะ
มางวดแล้วข้างล่างแต่ข้างบนยังไม่ได้งวดที่แล้วให้บนหกล่างหกฉันจะโทรหาเธอเธอพอดีไม่ไม่รับไม่อะไรไม่
อืมอืมรับไม่ทัน
บอกว่าฉันจะให้เธอทุกงวดเพราะว่าฉันเคยได้มาแล้วก็ทีนี้
อืม
ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะ
ค่ะตัวไหนคะ
ห้าสามห้าสอง
ห้าสามห้าสอง
ห้า ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามแปด
สามแปด
กลับด้วยนะ
จ้า
ก็ให้ข้างล่างเธอกันข้างบนไว้หน่อยก็แล้วกัน
ค่ะชุดล่าง
แล้วก็ให้ ก็ให้ก็ให้หกหนึ่งห้า
ค่ะ
เจ็ดแล้วก็หกสามแต่
ห้าศูนย์นี้ตรงเลขฝันเบิกทรัพย์อยู่ เบิกทรัพย์
อันนี้คือเสียงสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นโทรมาตอนเบิกทรัพย์สินอน
เออ
ก็เลย อันหาปากสมุดปากกาแทบบ่ทันเพิ่นว่าสิให้ซุงวดซุงวดล่างอย่างเดียว แต่ว่าเลขบนก็สิมีอยู่บ่ทันได้เด้นี่พี่น้องให้รอก่อน เพิ่นได้นำเขาซุงวดรับมีที่มาสายกรุงเทพเพิ่นว่า อันนี้โทรมาครั้งแรกแล้วก็แรงใหม่เจ้ทางกรุงเทพหูยินเสียงพร้อม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอ่ยนามเด้อเพราะว่าเพิ่นก็เอามาแบบวงในคือกันเอามาปล่อยให้เฮาคือที่จริงเพิ่นให้เบิกทรัพย์เอามาซื้อเถอะไป เบิกทรัพย์ก็อยากให้พี่น้องได้แก้มือ หรือบ่ถือเลขมากก็จังเอา จักสิเข้าบ่เข้างวดนี้เฮาลุ้นกัน แต่ว่าให้รอก่อนเด้อพิมพ์รอนำเด้อคลิปหน้าสิมีอีก มีตัวใดสามตัวบน เขาว่าเข้าตรงๆเด้เด้เบิกทรัพย์ก็รอสามตัวบนเนาะค่ะ อันนี้รับมีที่มานะคะ เจ้าใหม่สายกรุงเทพเพิ่นว่ารับมีที่มากรุงเทพเนาะค่ะ
อืม อืม
เอฟ ซี แต่ว่าในหนึ่งในนั้นตรงเลขฝันเบิกทรัพย์
ครับ
จำได้อยู่เนาะเบิกทรัพย์ฝันว่าปู่ไหผีมาบอก เลขบนมันสิออกเก้าหกศูนย์เลขล่างมันสิออกศูนย์ห้าจดเอาเถอะแม่เพิ่นว่า ตรงศูนย์ห้าแต่ว่าของเพิ่นจะให้มาห้าศูนย์แต่ว่าเบิกทรัพย์ไปได้หลายอาจารย์ บางอาจารย์กาว่าดับศูนย์ว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เออซื้อตัวใดบาทนี่คือเลขมักเลขปู่คือสิดับ แต่ว่ากองสลากเพิ่นบ่ดับดอกอันเนี้ยเพิ่นหมุนอยู่ในหันเนาะสาธุหมุนใส่เลขผู้ขานี่เด้องวดนี่คันบ่หมุนใส่จักเที่ยมันสิเซาซื้อเด้มันลาบเด้เนาะพี่น้องเนาะเบิกทรัพย์ก็เจ็บคิงงวดที่แล้วอัดเจ็ดหนึ่งเจใหญ่สั่งลุยเจ็ดหนึ่งวงในมาด่วนเจ็ดหนึ่งล่างอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยซื้อเจ็ดหนึ่งจังได๋ฉลาดไปหกหนึ่งพี่แต้มเดียวซั่นได้เงินเป็นล้านพุ่นเด้งวดที่แล้วนั่นได้หลายคันถือ
วันนี้เจ๊ใหญ่ให้มาไหม
บ่ให้แล้วออกคลิปแล้วหลุดเพิ่นว่า
ว้าย
เออล็อกปานใดก็บ่เป็นล็อกเพิ่นว่า
แต่ว่าก็มีเจ้าใหม่ให้มาอยู่
ก็มันก็หลุดแต้มเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็มีเจ้าใหม่ให้มาอยู่ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะมีเม็ดเดียวหางเดียว เพราะว่าเพิ่นสิโทรมานาทีสุดท้ายอะนะเม็ดเดียวคือจังหวัดที่แล้วมันบ่ได้ลงแต่อันคลิปสั้น
ครับ อืม
เจ็ดหนึ่งล่างอย่างเดียว สายด่วนมาใหม่ว่าซั่นล็อกอ้อเนาะเพิ่นว่าอุ้ยออกหกหนึ่งเสียดายล็อกบ่อยู่
อืม ทำไมต้องมีออเญาะด้วยวะนี่
เอาล็อกอ้อเนาะล็อกเอาอยู่เนาะ
อ๋อ โถ ออเญาะแปลว่าเอาอยู่
แต่ว่า มันมันหลุดแต้มหนึ่งมื้อนั้นก็บอก เอฟ ซี ทางช่องไปหลายเติบอยู่
ครับ
คนก็สิซื้อหลายแต่เจ็ดหนึ่งเขาเลยปืดไปหกหนึ่งซะ
อืม
งวดนี้เดี๋ยวถ้าเอาหน้าที่สุดท้ายก็แล้วกันสำหรับรับจี้ใหญ่เอามือเลขออกเลยพี่น้อง เพิ่นก็ให้คือเก่าแต่ว่าสิให้มาหางเดียว เพิ่นเลียตูน เอฟ ซี เพิ่นว่า
เราจะลงไหมแค่นั้นใช่ไหม
มันอยู่ที่เบิกทรัพย์จะลงไหม เอฟ ซี อยากได้บ่เอาคอมเมนต์มาโหลดซะไป
อ่ะคอมเมนต์มาเนาะ
คันอยากได้สิลงให้คันบ่อยากได้สิซื้อเอาเอง รับจี้ใหญ่เพราะว่าของเพิ่นให้มาน่ะมันหางเดียวเม็ดเดียวคันเพิ่นให้มาว่าแม่นบ่พลาดนะแต่เก่าคันออกช่องมันอยากเปิ้นมันเป็นตาซังหม้องนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
พร้อมไปรับมีที่มา
อ่ะขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
สายกรุงเทพแรงไหมแรงไหมพี่น้อง จี้เพิ่นโทรมาจากกรุงเทพแรงไหมเพิ่นถือสุงวดสุงวดพันคูณพันพันคูณพัน
หืมแรงไม่แล้วเนี่ย
เพิ่นถือจนรวยแล้วเพิ่นถึงให้นี่ก็สั่นเพิ่นบ่ให้ดิ
โอ้ไหนไหนขอดูหน่อย
ยังสามตัวบนเด้อบาทนี่
อันนี้ล่างเหรอเบิกทรัพย์
บ่หลายหางพี่น้อง แค่สี่หางนึงสิเอาจังใดอีกตั้งแต่เหย้าปานหางเว้าก็ยังซื้อ
อืม ล่างกลับด้วยไหม
กลับแล้วเนาะ
กลับด้วยนะฮะ
ห้าสามสามห้าห้าสองสองห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามแปดแปดสามกลับด้วยนะคะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว รอนะคะ รอสามตัวบน รอสามตัวบนนะจ้าเด้อเดี๋ยวสีโทสัมผัสเจ้เพิ่นให้ฟังสดสดสามตัวบน ยังบ่ทันถึงเวลาอีกสักครู่ แต่ว่าก็ฝากเลขฝันเบิกทรัพย์นำในเด้อพี่น้องเก้าหกศูนย์ล่างศูนย์ห้า
ครับ
กะบ้านเบิกทรัพย์ก็เลยเถียงเพิ่นว่า เบิกทรัพย์คือมาเกตเก้ากับเก้าแปดแท้ว่าสั่นเก้าแปดหกแปดแท้ปูว่าสั่นก็ยังว่ามันสิออกศูนย์ห้าล่างศูนย์ห้าล่างเถียงกันในฝันหันระวังเลขฝันเบิกทรัพย์เพราะว่าปู่ไหผีถือกจนได้ที่ได้ทางถือกจนร่ำจนรวยนี่นี่รถสามสี่คัน
โอ้เคย เคยถูกมาแล้ว
ได้รถสามสี่คันพุ่นพี่น้องถือกดูค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ก็เอฟ ซี ติดตามเพิ่นฮู้จักอยู่ดอกแต่สมัยเฮาเฮาเฮ็ดอันหิ้งพระอยู่นี่เนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ย้ายออกไปอันเฮือนถ้ำนาคเทวีแล้วออกไปเฮ็ดเฮือนถ้ำแล้วเนาะค่ะ
ครับ
เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ได้เงินแสนเงินล้านให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ เอฟ ซี นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม